อวยพรปีใหม่ขอให้แฟนมวยไทยพลังใหม่นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับคุณอาจารย์ครับ
อ่ะมายกที่สามนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรนัดพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากราชดำเนินนะครับโอ้โหฝ่ายแดงขจรศักดิ์เอ้ยขจรไกล มาจากโน่นแล้วครับภูเขียวชัยภูมิน้ำเงินก้องศึกจาก
อ่า
อ่าล่ะครับเทพาครับโอ้ยสงขลาเตะต่อยแต่ละทีนี่โอ้โห
เทพา
เอาละครับกรรมการปรินบนเวทีครับทำงานหนักหน่อยตอนนี้ยิงซ้ายซ้ายโดนยังไม่ลงครับสามดอกบวกกันโอ้โห ลงแล้วครับลงแล้ว อ่า นี่แหละครับ โดนก็ดอกแรกยังไม่เป็นไรครับแต่ว่าใจสู้อ่าไม่เป็นไรครับนี่สร้างภูมิต้านทานไปก่อนนะครับถือว่าเป็นวัคซีนแล้วครับ โอ้โหโดนเข้าไปเต็มเต็มสามสี่ดอกครับ
อ่ะนี่ครับเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดครับของขจรไกล สดสดต้อยแปดริ้วนะครับชนะเช็คเกิลน็อกเอาท์ในยกที่สามครับก็เหลือเวลาสองนาทีแปดวินาทีเท่านั้นนะครับไปดูจังหวะต่อยหมัดซ้ายก่อนครับซ้ายและขวา
อ่า ครับบวกกันเนี่ยต่างคนต่างบวกเนี่ยแต่ว่าโดนครับ
นี่ครับ นี่ครับอ่ะจังหวะแลกหมัด โดนไปก่อนนะครับหมัดหนึ่งสอง
โอ้ โอ้โห
โอ้ย ว่าโดนเขาเรียกว่าหมัดสอยดาวครับ
มันก็สะสมสะสมมานะครับแต่สุดท้าย
อ่า